ลายๆคู่เหมือนกัน
ค่ะ
เวลามีความรักเวลาถึงขั้นที่แบบใช้ชีวิตคู่กันไปแล้วเนี่ยชีวิตคู่แน่นอนว่ามันไม่ได้รักเอ่ยเตยหอมกันตลอดกาลนานเถิดก็ต้องเติมความหวานกันให้ตลอดด้วยอย่าให้ความหวานลดลงไปถูกไหมคะ
เออ ค่ะ
คู่ของพี่วิกกี้พี่ชายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนบอกเลยว่าเป็นตัวอย่างเหมือนกันเป็นครอบครัวความหวานได้เลยแต่ว่าก่อนหน้านี้เอาจริงมันมีข่าวให้แบบระแคะระคายหูมานิดนึงคือพี่ชายเนี่ยโดนข่าวเมาส์แรงว่าเป็นนักแสดงชายที่มีบ้านเล็กบ้านน้อยซึ่งพี่ชายเนี่ยออกมาตอบเลยแต่แรกว่าไม่ใช่เขาอย่างแน่นอนแล้วก็งงกับข่าวที่เกิดขึ้นด้วยค่ะว่าสุดท้ายแล้วเมาส์ไปเมาส์มาทำไมมาลงที่หลังคาบ้านเขานะแล้วไปเจอพี่วิกกี้ก็ต้องถามพี่วิกกี้กันด้วยว่าตั้งแต่ที่มีข่าวออกมาเนี่ยแม่เริ่มระแคะระคายหรือแบบมีคลางแคลงใจอะไรบ้างไหมนะคะติดตามแบบตามโซเชียลบ้างหรือเปล่าไปถามสามีไปเช็คสามีเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะพี่วิกกี้บอกเลยว่าเรื่องความไว้ใจในตัวพี่ชายไว้ใจพี่ชายได้
เขาหวานตลอดนะ
100% ต่อให้มีข่าวเมาส์อะไรมาแม่บอกทำอะไรฉันไม่ได้ฉันไม่สั่นคลอนแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็มีเคล็ดลับเติมความหวานที่ดิฉันขอขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยว่าให้ทุกคนจำแล้วนำไปใช้ค่ะไปฟังเสียงแม่วิกกี้กันดีกว่าค่ะ
ต้องมี date night ค่ะ
อันนี้เป็นข้อตกลงประจำ
ต้องมีค่ะเพราะเป็นข้อตกลงทั้งคู่เพราะรู้สึกว่าพอลูกสองแล้วแล้วก็เราทำหน้าที่พ่อแม่เต็มที่เนี่ยก็อย่าลืมการที่จะเป็นสามีภรรยา มันดีที่ว่าหนึ่งเราสามารถนั่งคุยกันได้แบบเงียบๆสมมติไปทานดินเนอร์ใช่ไหมคะก็จะไม่มีเสียงทีวีเสียงเด็กเจี๊ยวจ้าวถ้าอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งกำลังดี
นี่จริงนะบางทีแบบคุณเป็นพ่อเป็นแม่มือใหม่เนี่ยก็ง่วนแล้วก็ให้ความสนใจอยู่กับลูกกันทั้งคู่นะฮะ
ใช่
อาจจะลืมกันไปว่าเอ๊ะไอจุดความหวานเติมความหวานนั่งคุยกันมองตากันเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่าลืมเด็ดขาดเข้าใจไหมคะ
จริงอันนี้เข้าใจนะเพราะว่าบางทีแบบคนเป็นพ่อเป็นแม่นะพอวุ่นอยู่กับการดูแลลูกอะเวลาที่จะเอาไป date night อะไรเนี่ยเอาไปนอนดีกว่าเงี้ย
เออ
แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเคล็ดลับที่ดีที่ควรจะทำและนำไปใช้นะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ